ความรู้สึกของพวกเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะ หลายคนคงรู้สึกผ่อนคลายสบาย เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้วนะ ใช่หรือเปล่า ลองสังเกตความรู้สึกของเรา วันแรกที่เรามาถึง มันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อาจจะมีความหนักอกหนักใจ ความวิตกกังวล อันนั้นคือในวันแรก แล้วก็หลังจากนั้นแหละวันที่สองวันที่สาม สี่ห้าหกนะ เชื่อว่าก็คงจะมีความรู้สึกหลายอย่างปะปนกัน ความฟุ้ง ความเครียด นะ หรือว่าความหงุดหงิด มันเป็นช่วงที่เรา ต้องต่อสู้กับตัวเองมากทีเดียวนะโดยเฉพาะผู้ที่ไม่เคยมาปฏิบัติ ไม่เคย มาอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองในที่นี้เนี่ยแม้ว่า จะอยู่ท่ามกลางผู้คนหลายสิบคนเป็นร้อย แต่ว่า ก็ ไม่สามารถจะพูดคุย อย่างอิสระ ไม่มีโทรศัพท์มือถือให้ดู นะไม่มีหนังสือให้อ่าน นะกิจกรรมหรือกิจวัตรนะก็รู้แล้วแต่ เป็นการ ตามดูรู้ใจ แล้วก็กายของตัวเอง หลายคน จะรู้สึกอึดอัด นะ ไอ้การอยู่กับตัวเองเป็นเรื่องยากนะ ทั้งๆที่เราบอกว่าเรารักตัวเองรักตัวเอง แต่ทำไมการอยู่กับตัวเองมันจึงยากอย่างนั้น หลายคนจะรู้สึกสบาย หากว่า มีอะไรทำ มีคนมาพูดคุย มีโทรศัพท์ให้ดูให้เล่น สบายใจเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเป็นโอกาสที่เราจะได้หนีจากตัวเอง ทำไมรักตัวเองเนี่ยจึงอยากจะหนีจากตัวเอง นะ แต่พอไม่มีอะไรที่จะทำให้เราหนีจากตัวเองได้ต้องมาอยู่กับตัวเอง มันจึงกลายเป็นความ กระสับกระส่าย หรืออาจจะเป็นความทุกข์ทรมาน แต่ก็ดีนะน่าอนุโมทนาที่พวกเราส่วนใหญ่ก็ ภาคเพียรนะ อยู่ กับการปฏิบัติ มามาจนถึง นาทีนี้นะ แล้วคงจะเห็นนะว่า จริงๆแล้วนี่ เราจะไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองเท่าไหร่หรือไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบัน แต่ไปอยู่กับความคิด ไปอยู่กับภาพปรุงแต่ง ไปอยู่ความทรงจำในอดีต หรือภาพปรุงแต่งเกี่ยวกับอนาคต ใจมันไหล ลอย เลื่อน ไปเรื่อยๆ เหมือนคนไร้บ้านอย่างที่พูดไปเมื่อวันซืน หลายคนมาด้วยความตั้งใจที่จะ สร้างสติทำความรู้สึกตัว หรือมาหาความสงบ แต่ก็จะพบว่า ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งไม่สงบความฟุ้งก็ยิ่งเยอะ สติก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นะ อาจจะเกิดความรู้สึกท้อขึ้นมาว่าปฏิบัติมา ต้องเยอะแล้ว ต้องหกวันเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรเลย นะ ได้แต่ความทุกข์ความกระสับกระส่าย แต่ที่จริงเนี่ยถ้าสังเกตดูอย่างน้อยเราก็ได้นะคือเราได้เห็นความหลง ในใจของเรา แม้ว่าความหลงนี่มันจะยืดยาว แต่อย่างน้อยเนี่ยการที่ได้เห็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าได้เรียนรู้แล้วล่ะ หลวงพ่อคำเขียนท่านเคยกล่าวว่า ความหลงไม่ใช่ผิดนะ อย่าไปมองว่าความหลงเป็นสิ่งผิดนะความหลงเป็นความรู้ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราหลงอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราฟุ้งซ่านอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเรา ชอบคิดลบคิดร้าย อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยสังเกต หรือพบมาก่อนเลยก็ได้ แล้วก็อย่าท้อแท้นะถึงแม้ว่า สติความรู้สึกตัวของเราเนี่ยมันยัง ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ ตลอดห้าวันเนี่ยนะ ถ้าว่าเราเริ่มปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนเลยเนี่ย สิบห้า สิบหก ชั่วโมงนะ ห้าวันเนี่ยห้าวันครึ่งเนี่ยมันยังไม่ถึงร้อยชั่วโมงเลยนะ มันยังไม่ถึงร้อยชั่วโมงเลย และในร้อยชั่วโมงเนี่ยนะ ไอ้ที่รู้ตัวเนี่ยก็คงไม่ถึงหนึ่งในห้า นะอีกสี่ในห้าเนี่ยคือหลง แม้ขณะเนี้ยนะยกมือไปเดี๋ยวก็หลงแล้ว ฟังอาตมาบรรยายไปเดี๋ยวก็หลุดแล้ว ธรรมดานะ แต่ใหม่ๆเนี่ยมันจะหลงมากกว่ารู้ หลง สี่ในห้าหรือสี่สิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ประมาณการนะ โดยปกติในชีวิตประจำวันของเราเราก็หลงประมาณนี้แหละ เขาเคยทำวิจัยเพราะว่าคนที่ทำงานเนี่ย เจ็ดชั่วโมงครึ่งเนี่ยอันนี้ในยุโรปนะ ทำงานจริงๆเนี่ย ใจมาอยู่กับงานจริงๆเนี่ยชั่วโมงครึ่งเท่านั้นแหละ <laughs> ไอ้ที่เหลือหกชั่วโมงนี่ไม่รู้ไปอยู่ไหน ไปอยู่กับ ความคิดฟุ้งปรุงแต่งไปอยู่กับสิ่งที่มัน โผล่เข้ามาเช่นข้อความหรือเมสเสจ โผล่มาทางมือถือ โผล่มาทาง Facebook อ่ะ ก็ไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้งานที่ทำละลืมไปเลย ทำงานจริงๆนะ <laughs> ชั่วโมงครึ่ง ใจลอยฟุ้งไปโน่นนี่ หกชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณเนี่ย ลอยไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราปฏิบัติมาเนี่ย ร้อยชั่วโมงเนี่ย รู้ตัวจริงๆก็ไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงหรอก อีกแปดสิบชั่วโมงมันหลง ยี่สิบชั่วโมงที่เราพอจะรู้ตัวอยู่บ้างเนี่ยนะมันมันยังไม่มากพอนะ ที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเราได้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบ ใหญ่โตอะไรเพียงแค่ว่าเออทำให้เรามีสติรู้ทันความคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น อย่างเห็นได้ชัดก็ได้ เพราะว่า นิสัยเดิมของเราเนี่ยนะ มันถูกสะสมมันถูก มันฝังลึกมานานทีเดียว นะตั้งแต่เรา ยังเป็นเด็กรู้ความได้แล้วก็ปล่อยใจลอย นะ ตั้งแต่พอจะเริ่มมีความคิดนะก็อาจจะสัก หกเดือนหนึ่งปีหนึ่งขวบนะจนมาถึงปัจจุบันนะกี่ปีอะ เราปล่อยใจให้ลอยไปบางคนสามสิบปีบางคนสี่สิบปีห้าสิบปี นะ สามร้อยหกสิบห้าวันคูณเข้าไปแล้วคูณเข้าไปอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย มันหลงไปสักเท่าไหร่นะ ถ้าสามสิบวันถ้าสามสิบปีก็อายุประมาณ หนึ่งหมื่น วันไอ้ หนึ่งหมื่น วันก็ สองแสนสี่หมื่น ชั่วโมง นะ หนึ่งในสามก็หลับนะ แปดพัน ชั่วโมง หนึ่งหมื่นหกพัน ชั่วโมง ไม่เห็น หนึ่งแสนหกหมื่น ชั่วโมงเนี่ย นะตื่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในความหลงมันเท่าไหร่ ลองคำนวณดูนะโอ้เราหลงเนี่ยมันเยอะมากเลย นะ เป็นแสนชั่วโมงนะ สำหรับคนอายุสามสิบปี แล้วนี่เราเพิ่งมารู้สึกตัวแค่ยี่สิบชั่วโมงอ่ะ ไอ้ยี่สิบชั่วโมงนี่มันจะไปสู้กับ ไอ้ความหลงเนี่ยที่สะสมกันมาเป็นแสนชั่วโมงได้ไหม มันก็ยังไม่ได้ทีเดียวนะแต่ว่าอย่าท้อเพราะว่า ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย นิสัยใหม่มันก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้น แล้วมันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยน นิสัยเก่าได้ มันก็เหมือนกับว่าร่องน้ำนะร่องน้ำเนี่ย จิตใจเราเนี่ยนะมัน มันเหมือนกับร่องน้ำ ทีแรกร่องก็เล็กแต่พอน้ำไหลไปนานๆร่องก็ใหญ่น้ำก็ไหลแรง เจออะไรมากระทบ ใจเราก็ไหลไปตามนิสัยความเคยชินเดิมๆเรียกว่าไหลไปตามร่องเดิม เช่นมีเสียงกระทบ ก็หงุดหงิดขึ้นมานะ มันเกิดมันเกิดขึ้นมาเองเลยเพราะว่ามัน มันเป็นร่องของ ของใจไปซะแล้ว นะ เพราะว่ามัน มันเป็นอย่างนั้นมามันถูกสะสมมามันถูกสร้างมาอย่างนั้นนาน ไอ้ร่องของใจที่ผ่านมาเนี่ยก็คือร่องของความหลง นะอยู่เฉยเมื่อไหร่เป็นต้องหลงเมื่อนั้นคือฟุ้ง แต่ตอนนี้เราเนี่ยเราพยายามจะฝึกให้ใจมันอยู่กับปัจจุบัน เอาปัจจุบันเป็นบ้านของใจอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวานซืน นั่นคือการสร้างร่องน้ำใหม่ นะ สร้างทางน้ำใหม่ไม่ใช่ให้ใจมันไหลไปทางความหลงแต่ให้ใจมันไหลไปทางรู้ตัว อันนี้ก็เปรียบเหมือนกับการสร้างร่องน้ำใหม่ การสร้างร่องใหม่ให้กับน้ำ ใหม่ๆเนี่ยร่องมันยังเล็กอยู่นะร่องใหม่เนี่ยน้ำก็ไม่ค่อยไปทางร่องใหม่หรอกมันก็ยังไหลไปทางร่องเก่า เพราะว่าร่องใหม่เนี่ยมันยังเล็กยังแคบ แต่ถ้าเราขยันขุด นะขยันขยาย นะ น้ำก็จะค่อยๆไหลไปทางร่องใหม่มากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่ง มันกลายเป็นร่องใหญ่ แล้วพอมันใหญ่มากๆนี่นะต่อไปน้ำอาจจะไหลไปทางนั้น ไปทางใหม่ ส่วนร่องเก่าเนี่ยน้ำก็จะไหลน้อยลง ก็หมายความว่ายังหลงอยู่นะแต่ว่าหลงน้อยลงเพราะว่า เรามีสติมีความรู้ตัวมากขึ้น นะเพราะว่าเราสร้างนิสัยใหม่คือนิสัยการทำความรู้สึกตัวการมีสติอยู่เสมอ ร่องใหม่เนี่ยถ้ามัน ถ้ามีน้ำไหลไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะขยายใหญ่โตจนกระทั่งร่องเก่านี่ กลายเป็นร่องที่แคบเลยนะแต่ก่อนร่องเก่านี่คือร่องที่ใหญ่ ไอ้ร่องใหม่คือร่องที่เล็กนะแต่พอเราขยายร่องใหม่ให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้น ถึงจุดหนึ่งเนี่ยน้ำก็น้ำก็จะไหลไปทางนั้นแหละ มันก็ทำให้ร่องใหม่เนี่ยใหญ่ขยายกว้างลึกส่วนร่องเก่าก็ค่อยๆเล็กลง อย่างแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ก่อนนะนะ มันก็ไม่ได้ ไหลผ่านธรรมศาสตร์นะ ไอ้ ไอ้ที่ไหลผ่านธรรมศาสตร์เนี่ยมันเดิมมาเป็นคลองขุด เจ้าพระยาเดิมเนี่ยมันก็คือคลองบางกอกใหญ่บางกอกน้อย มันอ้อมนะ สมัยอยุธยาเขาเลยขุด คลอง นะคลองลัดนี่เราคลองลัด หน้าธรรมศาสตร์นี่แหละศิริราช แต่ก่อนก็เป็นคลองเล็กๆนะ แต่เป็นไงตอนนี้โอ้ มันกลายเป็นแม่น้ำไปซะแล้ว ส่วนแม่น้ำสายเก่าคือคลองบางกอกน้อยบางกอกใหญ่เป็นยังไงตอนนี้แคบนะ แคบ นะ คลองใหม่ทางน้ำใหม่นี่มันกว้างแล้วนะ ไอ้ ทางน้ำเก่าเนี่ยมันแคบเทียบไม่ได้กับทางน้ำใหม่ ใจเราก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะ นิสัยเก่าที่มันหลง ที่สะสมกันมานานเนี่ย สามสิบปีสี่สิบปีเนี่ยนับแล้วก็เป็นแสนแสนชั่วโมงอ่า แต่ว่าถ้าเราหมั่นทำความเพียรอยู่เรื่อยๆนะ เจริญสติอยู่เป็นนิจ ไม่ใช่โดยการสร้างจังหวะด้วยการเดินจงกรมเท่านั้นนะ แต่ว่าโดยการมีสติ รู้สึกตัวในกิจวัตรประจำวันนะเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเลย นะเวลามันง่วงขึ้นมาก็ ตั้งสติให้ดีนะสติมันทำให้หายง่วง หรือที่ยังงัวเงียอยู่นะเวลาพับเก็บที่นอนก็ให้ทำความรู้สึกตัวไว้ ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรอย่างอื่นให้ใจอยู่กับปัจจุบันอยู่กับงานที่ทำเฉพาะหน้า เวลาล้างหน้านะใจเราก็อยู่กับการล้างหน้า นะ มันเผลอคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็รู้ทันนะกลับมาไม่ใช่ปล่อยใจลอย อย่าไปคิดว่าทำสองอย่างมันดีนะเช่นล้างหน้าไปด้วยคิดโน่นคิดนี่ไปด้วย บางคนก็อาบน้ำไปก็คิดไป ว่าเช้านี้จะ ปรุงอะไรให้ลูกกิน นะ หรือว่า ตอนบ่ายนี่ นะจะต้องไปประชุมนะจะเสนอเรื่องอะไร อาบน้ำไปก็คิดเรื่องงานไป เรื่องอันนี้เราทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่ว่าดีนะ เพราะมันทำให้เราเนี่ยหลงอยู่เรื่อยๆนะสมัยนี้เขาบอกว่าเนี่ยต้องทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย เราใช้ภาษา multitasking นะทำหลายอย่างพร้อมกัน นะ กินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยกินข้าวไปด้วย นะดูโทรศัพท์มือถือไปด้วยกินข้าวไปด้วยฟังเพลงไปด้วยดูโทรทัศน์ไปด้วย หรือว่าเวลาทำงานในออฟฟิศก็ทำหลายๆอย่างพร้อมกัน อันนี้ เคย เคยเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ เขา เขาเริ่มไม่นิยมแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มหันมาสนใจ monotasking แล้วนะ monotasking คือทำทีละอย่าง mono แปลว่าหนึ่ง ทำอะไรใจก็อยู่กับสิ่งนั้น นะ ไม่คิดเรื่องอื่น มันทำให้มีสติมันทำให้มีสมาธิ และมันก็ไม่ได้ทำให้ เสียเวลาเลย นะ ไอ้ multitasking เนี่ยทำไปปรากฏว่า เสียเวลาด้วย แล้วก็แต่ละอย่างก็ไม่ได้ดีใจก็ฟุ้งง่าย แล้วลองฝึกนะทำทีละอย่างนะ ทำทีละอย่างกินข้าวใจก็อยู่กับการกินข้าว มันเผลอคิดไปก็รู้ทัน อะไรทำให้รู้ทันคือสติ นะ สติก็จะพาจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับการกระทำในขณะนั้นๆมันก็เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา แล้วลองทำเป็นนิสัยนะ ต่อไปนิสัยใหม่ก็จะเกิดคือคือนิสัยที่ รู้รู้สึกตัวรู้ตัวอยู่เป็นนิจ นะหรือบ่อยๆอาจจะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันก็ มันก็จะเริ่มมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปมันจะรู้ทันความคิดได้ไวขึ้น นะ ไอ้การที่จะรู้ทันความคิดเนี่ยหรือเห็นความคิดเนี่ย มันก็แปลกนะ ถ้าตั้งใจมันไม่เห็นหรอกแต่ถ้าไม่ตั้งใจมันจะเห็น นะ คนที่พยายามที่จะเฝ้าดูความคิดเพื่อจะได้รู้ทันความคิดเนี่ย ยิ่งทำยิ่งเครียด แต่คนที่ทำสบายๆ นะ ไม่ได้ตั้งใจมากนะ มันกลับเห็นความคิด นะทีละนิดทีละนิด แต่ก่อนก็คิดไปเจ็บไปเรื่องหนึ่งค่อยเห็น แต่ตอนหลังพอความคิดหดสั้นลงเหลือหกเรื่องห้าเรื่องก็เริ่มเห็น ความคิดมันไม่ยาวนะเป็นขบวนรถไฟอีกต่อไป และที่ว่าเห็นเนี่ยนะ แค่เราปฏิบัติเนี่ยนะ หกวันเนี่ยถ้าเราเริ่มเข้าใจคำว่าเห็นนะ ไม่เข้าไปเป็นเนี่ยก็ถือว่า ก้าวหน้าแล้ว นะ ให้เราแยกแยะได้นะระหว่างเห็นกับเป็น หรือว่าเห็นกับเพ่งนะ ถ้าเราแยกแยะได้พอจะแยกแยะได้นะ มันก็ถือว่า มีมีหลักนะที่จะไปทำต่อ หรือถึงจะยังไม่เห็นชัดๆนะ หรือว่าเห็นแบบประพิมประพายก็ตามเนี่ยแต่ว่า อย่างน้อยถ้าเกิดฉันทะในการทำความเพียรในการปฏิบัติก็ถือว่า มีความก้าวหน้านะ เพราะว่าการที่จะปลูกฉันทะในการปฏิบัติไม่ใช่เรื่องง่าย ก่อนที่เราจะมาเนี่ยมันจะมีแรงเสียดทานแรงต้านทานเยอะ มีเหตุผลมีข้ออ้างมากมาย ที่จะให้เราเปลี่ยนใจไม่มา แต่เราก็พาตัวเรามาจนถึงที่นี่ มาถึงที่นี่แล้วมันก็ยังมี แรงเสียดทานมากมายที่ทำให้เราขี้เกียจปฏิบัติไม่อยากปฏิบัติท้อแท้ หงุดหงิดอึดอัด นะกว่าจะสตาร์ทการปฏิบัติได้โอ้มันก็เป็นเรื่องยากแล้วต้องเคี่ยวเข็น นะกว่าจะผ่านไปแต่ละชั่วโมงกว่าจะผ่านไปแต่ละวันมันลำบากเหลือเกิน แต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะเรารู้สึกว่าการปฏิบัติเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องสบาย มีแรงเสียดทานน้อยลงตรงข้ามนะกับมีฉันทะในการทำความเพียรมากขึ้น อันนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะ เพราะว่าถึงแม้เราจะยังไม่มีสติรู้สึกตัวชัดเจนแต่ว่าถ้าเรามีฉันทะ ฉันทะคือความพอใจที่ได้ทำเนี่ยกลับไปเนี่ยฉันทะเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยทำต่อ นะทำต่อ อาจจะไม่ได้ทำมากมายอย่างที่ ทำในช่วงห้าวัน แต่ว่านั่นไม่ใช่นั่นหมายถึงการทำในรูปแบบ แต่เราจะมีฉันทะในการทำนอกรูปแบบมากขึ้น นะ แล้วพอเราทำบ้างเผลอบ้างทำบ้างเผลอบ้าง บางทีมันจะเริ่มเห็นนะ เห็นความคิดเห็นอารมณ์ อารมณ์ที่ว่าเนี่ยนะก็ ไม่ไม่เลือกนะว่าเป็นอารมณ์ลบเช่นความโกรธความเกลียดความหงุดหงิด อารมณ์ดีๆความสุขใจความสบายใจนะ ความเพลิดเพลินก็จะเริ่มเห็นมัน นะ แล้วพอเห็นมันจะวางเห็นแล้วมันจะวาง และการเห็นนี่มันจะทำให้เรารู้ว่าโอ้ มันต่างจากการเป็นอย่างไรเห็นความคิดแต่ไม่ใช่ผู้คิด นะ เห็นความโกรธไม่เป็นผู้โกรธเห็นความดีใจไม่เป็นผู้ดีใจ มีเรื่องเล่าว่าเนี่ย พระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโญเนี่ยท่านเคย สนทนากับเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบคนหนึ่งเด็กคนนี้ก็ฉาดฉานสนใจการปฏิบัติ ไม่รู้ว่าเคยเป็นลูกศิษย์ท่านมาก่อนด้วยหรือเปล่านะ สนทนากันสักพัก อาจารย์ประสงค์บอกเนี่ยหนูเป็นเด็กดีเด็กฉลาด เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้รางวัลหนูนะ นะก็ ดึง ลูกประคำออกมาจากย่าม เด็กเห็นเด็กก็ร้องโอโห พระอาจารย์ประสงค์ท่านไวนะท่านถามเลยหนูร้องโอโหหนูเห็นอะไร เด็กแทนที่จะบอกว่าหนูเห็น ลูกประคำนะเด็กบอกหนูเห็นข้างในมันดีใจค่ะ ให้สังเกตนะเด็กไม่ได้ตอบว่าหนูดีใจนะ เด็กตอบว่าหนูเห็นข้างในมันดีใจ มันต่างกันนะระหว่างหนูดีใจกับหนูเห็นข้างในมันดีใจ หนูดีใจแปลว่าหนูเป็นผู้ดีใจแล้ว แต่หนูเห็นข้างในมันดีใจแปลว่าอะไรแปลว่าความดีใจกับหนูเนี่ยมันคนละอันกัน นะ ผู้รู้มันเห็นความดีใจ ถ้าเราเนี่ยลองนะสังเกตดูเห็นข้างในมันคิด เห็นข้างในมันหงุดหงิดเห็นข้างในมันอึดอัดอันเนี้ย ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าคิดว่าโอ้ยฉันอึดอัดฉันหงุดหงิดเนี่ยเนี่ยยังเป็นอยู่ นี่อาจารย์ประสงค์เนี่ยท่านก็ไวนะท่านก็ถามต่อไปว่าแล้วหนูทำอะไรกับมันนะ หมายถึงทำอะไรกับไอ้ไอ้ความดีใจ เด็กตอบดีเด็กตอบว่า หนูไม่ทำอะไรกับมันค่ะหนูก็แค่ดูมันเฉยๆตอนนี้ มันเพลาลงแล้วตอนนี้มันข้างในมันเบาลงแล้ว ความดีใจมันลดลงแล้ว เนี่ยตัวอย่างของเด็กคนนี้มันเชื่อเห็นเลยนะว่า เห็นกับเป็นเนี่ยแตกต่างกันยังไง แล้วเด็กก็ ไม่ได้ทำอะไรกับความดีใจนะแค่ดูมันเฉยๆอันนี้เรารู้ซื่อๆนะ รู้ซื่อๆเห็นข้างในมันดีใจก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันไม่เพลินไปกับมันนะดูมันเฉยๆเดี๋ยวมันก็หายไป ถ้าเราทำงี้ได้เนี่ยต่อไป เวลาเห็นข้างในมันโกรธเห็นข้างในมันหงุดหงิดเนี่ย แค่ดูมันเฉยๆนะ มันก็เบาลงมันก็เย็นลงได้ อันนี้เรารู้ซื่อๆนะ จริงๆเด็กคนนี้นะตอนที่ตาเขาเห็น เขาเห็นอยู่สองสองชนิดสองอย่างนะ เห็นอยู่สองระดับ คือตอนที่อาจารย์ประสงค์ ดึงรูปคำมาเนี่ยตาเห็นรูปคำ ส่วนสติเห็นความดีใจ นะตาเห็นรูปคำ สติเห็นความดีใจ ถ้าเราฝึกทำแบบนี้บ่อยๆนะ เวลาตาเห็นรูป สติก็เห็นความดีใจความเสียใจเห็นอาการขึ้นอาการลง เวลาหูได้ยินเสียง หรือว่าเวลาเสียงกระทบหู สติก็เห็นความพอใจเห็นความไม่พอใจเห็นความหงุดหงิดเห็นความเพลิดเพลิน เวลาเท้าเหยียบ เหยียบหิน สมมติเดินเท้าเปล่าไปเหยียบหินเนี่ย สติก็เห็นความโกรธที่เกิดขึ้น เพราะมันเจ็บเนี่ย พอ เท้ามันเจ็บเนี่ยมันก็เกิดความโกรธขึ้นที่ใจแล้วก็มีสติเห็นมัน ถ้ามันทำอย่างนี้ไปนะ ไม่ว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กาย รับสัมผัส มันก็จะเห็นข้างในไปพร้อมๆกัน เรียกว่าเห็นสองต่อในเวลาเดียวกัน นะตาเห็นรูป สติเห็นความดีใจ หูได้ยินเสียง สติเห็นความโกรธความหงุดหงิด นะ ในการปฏิบัติของ ในชีวิตประจำวันของผู้ปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะ คือมันจะเห็นสองอย่าง ในเวลาเดียวกัน ตาเห็นรูป สติ เห็นความดีใจ อันนึงเนี่ยมันพุ่งไปข้างหน้า อีกอันนึงเนี่ยมันถอยมาข้างหลังมันมองเข้าใน ไอ้ที่พุ่งเข้าหน้าคือตา ตานี่มองไปข้างนอกหูได้ยินข้างนอก นะ แต่สติเนี่ยมันมารับรู้ข้างใน มันรับรู้สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคือรู้นอกและรู้ในในเวลาเดียวกัน ตาทำหน้าที่รู้นอกสติทำหน้าที่รู้ใน นะ มันจะเหมือนกับต้นไม้เลยนะต้นไม้เนี่ย นะต้นไม้ที่เจริญงอกงามนี่นะลำต้นมันก็จะพุ่งขึ้นฟ้า ส่วนรากเนี่ยมันก็จะหยั่งลงดิน และยิ่งพุ่งขึ้นฟ้า ด้วยลำต้นแล้วก็หยั่งลงดินด้วยรากเนี่ยมันก็จะยิ่งมั่นคงแน่นหนา ต้นไม้ต้นนั้นก็จะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ มั่นคง แล้วก็มี น้ำหล่อเลี้ยง ชั่วนาตาปี แม้ว่าในช่วงหน้าแล้ง ให้เราฝึกอย่างเงี้ยนะ รู้นอกรู้ใน รู้นอกด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็รู้ในไปด้วยส่วนใหญ่เรารู้นอกแต่ว่าเราลืมรู้ใน นะ เรารู้แต่นอกเราเราไม่รู้ใน ความโกรธครอบงำใจยังไม่รู้อีก ความเศร้าครอบงำใจก็ยังไม่รู้อีก ความหงุดหงิดครอบงำใจยังไม่รู้อีก เพราะอะไรเพราะใจเนี่ยมันส่งออกนอก ใจมันไปเพ่งอยู่ที่รูปที่เห็นข้อความที่อ่าน หรือว่าไปรับรู้ไปจดจ่ออยู่ที่เสียงที่ดัง นะไม่ว่าจะเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงคนพูดคุยหรือว่าเสียงคนนินทา แต่ไม่เห็นข้างใน นั่นแหละคือปัญหา นะที่ทำให้เราทุกข์ แต่ถ้าเราเนี่ยนะเราทำความเพียรอยู่เรื่อยๆเนี่ยต่อไปมันจะรู้นอกแล้วก็รู้ใน มันจะไม่ใช่แค่รู้ว่าเราทำอะไรนะไอ้ที่รู้ว่าทำอะไรก็สำคัญนะเช่นรู้ว่ายกมือรู้ว่ากำลังเดิน นะไอ้ที่เราปฏิบัติเบื้องต้นเนี่ย มันเป็นการปฏิบัติเบื้องต้นก็คือรู้กาย รู้ว่ากายทำอะไรในขณะนี้ในปัจจุบันขณะ แต่ต่อไปมันจะก้าวไปไกลกว่านั้นนะ ก็คือรู้นอกและรู้ใน นะ ตาเห็นรูป รู้รูป ด้วยตาแต่ว่า ก็มีสติรู้ใจที่คิดนึกหรือว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น และถ้าเรารู้ทันอารมณ์แบบนี้นะ มันจะมาครอบงำใจเราไม่ได้ มันจะโผล่มาปุ๊บเดียวแล้วมันก็หายไป เพราะว่าเรารู้ทันอย่างที่บอกไว้แล้วว่าอารมณ์พวกนี้ มันเหมือนขโมยเนี่ย มันกลัวการถูกรู้ถูกเห็น นะ มันจะมาตอนเราเผลอเราเผลอเมื่อไหร่มันมาทันที แต่พอเรารู้ตัวนี่มันก็จะหายไปเพราะว่าเรารู้ เราเห็นเห็นด้วยอะไรเห็นด้วยสติ มันทนการถูกรู้ถูกเห็นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยเกิดอารมณ์ขึ้นมาดีใจเสียใจก็ตามเนี่ยถ้ารู้ด้วยสตินะมันก็จะหายไป มันจะไม่สามารถจะครอบงำจิตเราได้อย่าง แน่นหนาจนทั้งเรากลายเป็นทาสของมันจนทั้งมันบงการให้เรา กินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่า โวยวายอาละวาด พูดร้าย ทำร้าย คนอื่นบ้างทำร้ายตัวเองบ้าง ฝึกให้เห็นนะฝึกการเห็นฝึก ให้เห็นความคิดเห็นความรู้สึก เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมๆกับการที่ตาเราเห็นรูปหูได้ยินเสียง หรือพร้อมๆกับที่ เราทำอะไรต่างๆด้วยกายของเรา ต่อไปมันจะไม่ใช่แค่ รู้กายเคลื่อนไหวแต่มันจะเห็นใจคิดนึกด้วย เอาคำเดียวเพื่อเท่านี้นะเอากราบพระ